ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น สัตตปัพพะปุพพสิกขาและปุพพสิกขาวรรณนา พระอมราภิรักขิตะอมโรเกิดวัดบรมนิวาสรจนา ข้อ 4ว่าด้วยกาลิก กาลิกมีสี่คือ ยาวกาลิกหนึ่งยามกาลิกหนึ่งสัตตาหกาลิกหนึ่งยาวชีวิกหนึ่ง โภชนะทั้งห้าคือข้าวสุกขนมกุมมาศข้าวสัตตูเนื้อปลาและขาดนิยะมีลูกไม้รากไม้เป็นต้น ที่สำเร็จอาหารกิจได้โดยปกติ เป็นยาวกาลิก ฉันได้แต่เช้าชั่วเที่ยง ถ้าเที่ยงแล้วไปฉันเป็นปาจิตตี ถ้ารับประเคนแรมคืนไว้เป็นสันนิธิฉันก็เป็นปาจิตตี ถ้าทำให้เป็นอันโตวุฒะคือเก็บไว้ในที่อยู่ เก็บไว้ในอกัปปยกุดี เป็นอันโตปะกะ คือ ให้สุขในอกัปปยกุดี เป็นสามปะกะคือให้สุขเองฉันเป็นทุกกฎ เพราะฉะนั้นยาวกาลิกเหล่านี้ถ้าเอาไปเก็บในอกัปปยกุดีเก็บในที่อยู่ที่เป็นสาเสยะที่นอนที่มุงที่ตังเดียวกันเนี่ยนะ ก็เอาไปเก็บไว้ในที่อยู่เป็นอันโตวุฒะฉันก็ไปต้องบัตรทุกกฎ ถ้าทำให้สุข ภายในที่อยู่ใครจะทำก็แล้วแต่สุขในที่อยู่นั้นก็เป็นอันโตปะกะฉันก็ไปต้องบัตรทุกกฎเหมือนกันถ้าทำให้สุขเองด้วยก็บัตรทุกกฎอีกเป็นสามปะกะ ปานะแปดคือน้ำมะม่วงน้ำชมพู่น้ำกล้วยมีเมล็ดน้ำกล้วยไม่มีเมล็ดน้ำลูกมะซางน้ำลูกองุ่นน้ำรากบัวน้ำลิ้นจี่ กับทั้งผลไม้เป็นอนุโลม เป็นยามะกาลิก อนุสัมบันทำไม่ให้สุกด้วยไฟ รับประเคนแล้วฉันได้วันหนึ่ง วันหนึ่งคืนหนึ่งชั่วยามสุดท้ายเรียกว่ายามะกาลิกพวกน้ำผลไม้น้ำปานะ พ้นนั้นไปฉันเป็นทุกกฎ ถ้าเลยวันหนึ่งคืนหนึ่งไปแล้วเอามาฉันอีกต้องบัตรทุกกฎ เภสัชทั้งห้าคือเนยใสหนึ่งเนยข้นหนึ่งน้ำมันหนึ่งน้ำผึ้งหนึ่งน้ำอ้อยหนึ่งเป็นสัตตหกาลิกรับประเคนแล้วฉันได้7 วันเกินไปเป็นนิสักคีฉันต้องบัตรทุกกฎถ้าเกิน7 วันไปต้องบัตรปาจิตตี นิสักคียะปาจิตตีต้องสละเสียแต่ว่าถ้าเอามาฉันก็ต้องบัตรทุกกฎอีก ขมิ้นขิงว่านน้ำว่านเปราะอุตพิษคาแฝกแห้วหมูน้ำฝาดสะเดาน้ำฝาดมูกมันน้ำฝาดกระดอมน้ำฝาดบรเพชรน้ำฝาดกระถินพิมานใบสะเดาใบมูกมันใบกระดอมใบกระเพราใบฝ้ายลูกพิลังกาสาดีปลีพริกสมอไทยสมอพิเภกมะขามป้อมผลแห่งโกดยางที่ไหลออกจากต้นหิงคุเป็นต้นเกลือเหล่านี้เป็นยาวชีวิต รากไม้ใบไม้ที่พ้นจากของพระพุทธเจ้าอนุญาตที่ไม่สำเร็จอาหารกิจได้โดยปกติเป็นยาวชีวิตสิ้น เมื่อมีปัจจัยฉันได้ในกาลทั้งปวงรับประเคนครั้งเดียวก็ฉันได้ตลอดชีวิตเลยนะเมื่อมีเหตุป่วยไม่สบายก็พวกนี้เป็นยา กาลิกสี่อย่างนี้ไม่รับประเคนก่อนแล้วฉันเป็นปาจิตตีกาลิกนี่เป็นสิ่งที่ต้องรับประเคนถ้าไม่ได้รับประเคนก่อนฉันอาบัติปาจิตตี ส่วนน้ำไม้สีฟันพ้นจากกาลิกสี่เป็นกาลิกวิมุตติสำหรับน้ำกับไม้สีฟันไม่ต้องรับประเคนฉันได้โดยที่ไม่ต้องรับประเคนหมายถึงน้ำเปล่าไม่ใช่น้ำเจือสีเจือฝุ่นมีอามิตรไม่ได้ กาลิกปับบังนิธิตังเรื่องกาลิกจบ ข้อ5ว่าด้วยพินทุอธิษฐานวิกัปและปัจจุทร ผ้าใหม่ไม่ได้พินทุด้วยของเขียวแลตมแลของดำกรบริโภคเป็นปาจิตตี พินทุว่าตามท่านสอนสืบมาดังนี้ อิมังพินทุกัปปังกโรมิ ภิกษุเมื่อจีวรการสิ้นแล้ว ไว้อติเรกจีวรคือผ้าไม่ได้อธิษฐานวิกัป กว้าง4 นิ้วยาว8 นิ้วพระสุคตขึ้นไปให้เกิน10 วันเป็นนิสักคียปาจิตตี ถ้า จีวรการสิ้นแล้วไม่ได้กรานกฐินหรือว่ากรานกฐินก็แล้วแต่จีวรการสิ้นไปแล้วก็ เก็บผ้าอติเรกจีวรได้ไม่เกิน10 วันเท่านั้นผ้าที่จะเก็บไว้นี่ก็หมายถึงผ้าที่กว้าง4 นิ้วยาว8 นิ้วพระสุคตขึ้นไปเกิน10 วันก็บัตินิสักคียปาจิตตี อธิษฐานผ้าสังฆติว่าดังนี้ อิมังสังฆาติงอธิฐามิกับเจ้าอธิษฐานสังฆาติผืนนี้ ผ้าห่มว่าดังนี้อิมังอุตราสังกังอธิฐามิ ผ้านุ่งว่าดังนี้อิมังอันตรวาสกังอธิฐามิผ้ารองนั่งว่าดังนี้อิมังนิสีดนังอธิฐามิ ผ้าเช็ดปากเช็ดหน้าว่าดังนี้อิมังมุขะปุญชนะโจลังอธิฐามิ ผ้าอาบน้ำฝนว่าดังนี้อิมังวสิกะสาติกังอธิฐามิ ผ้าปิดฝีว่าดังนี้อิมังกันดุปฏิจฉาดิงอธิฐามิ ผ้าบริขารโจรว่าดังนี้อิมังจีวรังปริขาระโจรังอธิฐามิ หลายผืนว่าดังนี้อิมานิจีวรานิปริขาระโจรานิอธิฐามิ ผ้าปูนอนว่าดังนี้อิมังปัจจัตถารนังอธิฐามิ หลายผืนว่าดังนี้อิมานิปัจจัตถารนานิอธิฐามิ ถ้าอยู่นอกหัตถบาทให้ว่าเอตังเอตานิแทนอิมังอิมานิ ส่วนการถอนอธิษฐานว่าดังนี้ อิมังสังฆาติงปัจจุทรามิ อิมังอุตราสังกังอันตรวาสกังนิสีดนังวสิกะสาติกังกันตุปฏิชาดิงปริขารโจรังปัจจัตถรนังปัจจุทรามิ หลายผืนก็ว่าดังนี้เอตานิปริขารโจรานิปัจจัตถรนานิปัจจุทรามิ ถ้าจะเก็บไว้อย่าอธิษฐานให้วิกัปแก่สหธรรมิกทั้งห้าที่ชอบกันว่าดังนี้ อิมังจีวรังตุยหังวิกัปเปมิหลายผืนว่าดังนี้อิมานิจีวรานิตุยหังวิกัปเปมิ อยู่นอกหัตถบาทก็ว่าเอตังแทนอิมัง เอตานิแทนอิมานิ ถ้าวิกัปไว้แล้วไม่ให้ผู้รับวิกัปถอนก่อนเอามาบริโภคเป็นปาจิตตี ผู้จะถอนวิกัปว่าดังนี้ อิมังจีวรังไมหังสันตกังปริพุญชวาวิสัชเชหิวายถาปัจจยังวากโรหิ หลายผืนว่าดังนี้อิมานิจีวรานิไมหังสันตกานิปริพุญชวาวิสัชเชหิวายถาปัจจยังวากโรหิ ถ้าท่านแก่กว่าก็ให้ว่าปริพุญชทะวาวิสัชเชทวา ยถาปัจจยังวากโรทะ ภิกษุไว้อติเรกบาท คือยังไม่ได้อธิษฐานวิกัปให้เกิน10 วันเป็นนิสักคียปจิตตีบาทนี้ก็ถ้ายังไม่ได้อธิษฐานบาทที่สามารถอธิษฐานได้เก็บไว้เกิน10 วันก็ต้องนิสักคียปจิตตีเหมือนกัน อธิษฐานบาทว่าดังนี้อิมังปัตตังอธิษฐามิ จะเก็บไว้ให้วิกัปว่าดังนี้อิมังปัตตังตุยหังวิกัปเปมิ หลายใบว่าดังนี้อิเมปัตเตตุยหังวิกัปเปมิ บาทวิกัปไว้แล้วไม่ให้ผู้รับถอนวิกัปเอามาบริโภคเป็นทุกกฎ ผู้ถอนวิกัปให้ว่าดังนี้อิมังปัตตังไมหังสันตกัง ถ้าบาทหลายใบก็ว่าดังนี้อิเมปัตเตไมหังสันตเกปริพุญชวาวิสัชเชหิวายถาปัจจยังวากะโรหิ พินทวาทิฏฐานาทิปัปพังนิธิตังอันนี้ก็เรื่องของพินทุอธิษฐานวิกัปปัจจุทร ข้อที่6ว่าด้วยขาดอธิษฐานเป็นต้น ผ้าและบาทขาดอธิษฐานด้วยเหตุ9อย่างคือให้เขาเสียหนึ่งโจรชิงเอาไปเสียหนึ่งเขาถือเอาโดยวิสาสะหนึ่งหมุนไปเป็นคนเลวคือถือเพศคฤหัสถ์หนึ่ง หมุนไปเป็นคนเลวนี่คือพวกเข้ารีดเดรัจฉี แล้วก็ลาสิกขาหนึ่งตายเสียหนึ่งเพศกลับหนึ่งปัจจุทรคือถอนเสียหนึ่งแล้วก็เป็นช่องทะลุหนึ่ง ช่องทะลุนี้ได้ในไตรจีวรและบาตร ถือเอาด้วยความคุ้นเคยได้แห่งภิกษุพร้อมด้วยองค์ห้า คือเป็นมิตรได้เห็นกันมาหนึ่งเป็นมิตรมั่นคบกันสนิทหนึ่งได้พูดกันไว้ว่าของของเราท่านอยากได้สิ่งใดจงถือเอาสิ่งนั้นเถิดหนึ่ง ยังเป็นอยู่คือไม่ตายหนึ่งรู้อยู่ว่าเราถือเอาแล้วเขาจะดีใจหนึ่ง พร้อมด้วยองค์ห้านี้จึงถือเอาขึ้น หมายถึงว่าถือวิสาสะ แต่เพราะว่ามีแค่สามองค์เท่านั้นก็ถือวิสาสะได้แล้วก็คือเขายังมีชีวิตอยู่ถือแล้วก็จะพอใจแล้วก็อีกองค์ใดองค์หนึ่งในสามองค์นั้นหมายถึงว่าเป็นเพื่อนคบกันมาเคยเห็นกัน แล้วก็ได้บอกกล่าวกันไว้ ว่าให้ถือเอาได้ ต่อไปรับประเคนพร้อมด้วยองค์ห้าจึงขึ้นคือของพอมัชฌิมบุรุษยกขึ้นได้หนึ่ง ได้หัตถบาทคือวัดตั้งแต่ส่วนข้างหลังไปถึงตัวผู้ให้เว้นแต่มือที่ยื่นประเคนเสียให้ได้สองศอกคืบ หนึ่งนี่เป็นองค์ที่สอง น้อมเข้ามาน้อยหนึ่งมีการน้อมเข้ามามีวิญญัตแสดงอาการกายวิญญัตมาหนึ่ง เทวดาหรือมนุษย์หรือเดรัจฉานให้ด้วยกายหรือด้วยของเนื่องด้วยกายหรือว่าโยนให้ก็ได้แต่ต้องอยู่ในหัตถบาทนะอีกหนึ่ง ภิกษุรับด้วยกายหรือว่ารับด้วยของเนื่องด้วยกายหนึ่ง อันนี้ก็วิชานาดิปับบังนิธิตังเรื่องการขาดอธิษฐานเป็นต้น ข้อที่เจ็ดว่าด้วย สำแดงอาบัติเป็นต้นการแสดงอาบัติ อาบัติภิกษุแกล้งต้องแล้วเป็นอาณาวีติกมันตรายิกะ ก็คือเป็นอันตรายต่อการบรรลุมรรคผลและก็สวรรค์ด้วย อ่อนพึงสำแดงดังนี้ว่าอะหังพันเตเอกังทุลจยังอาปติงอาปันโนตังปฏิเดเสมิ ข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้า ต้องอาบัติทุลใจหนึ่งตัวข้าพเจ้าขอแสดงอาบัตินั้น ผู้แก่กว่าก็ถามว่าปาสสิอาวุโสท่านเห็นหรือ ก็รับว่าอามะพันเตปสามิข้าพเจ้าเห็นอยู่ท่านผู้เจริญ ผู้แก่กว่าก็ว่าอายติงอาวุโสสังวรยาสีท่านบอกว่า ดูก่อนผู้มีอายุขอให้ท่านจงระวังสำรวมต่อไป ก็รับว่าสาธุสุถุพันเตสังวริสามิดีระขอรับผมจะระวังสำรวมต่อไปสามครั้ง อหังพันเตเอกังนิสักขิยังปาจิตติยังปาจิตติยังดุกตังดุภาสิตังอาปติง สังปฏิเดเสมิก็แสดงตั้งแต่บัณฑิสักขิยปจิตตีหรือว่าปจิตตีหรือว่าทุกกฎไปตามลำดับ ก็แปลว่าข้าพเจ้าต้องอาบัติทุรใจตัวหนึ่งข้าพเจ้าแสดงอาบัตินั้นแก่ท่าน ผู้แก่ก็ถามว่าท่านเห็นแลหรือรับว่าข้าพเจ้าเห็นอยู่ผู้แก่ว่าท่านพึงสำรวมระวังต่อไปรับว่าข้าพเจ้าจักสำรวมด้วยดีละ ถ้าหลายตัวก็ว่าดังนี้ อาหังพันเตสัมบหุลาทุลจยาโยอาปติโยอาปโนตาปฏิเดเสมิผู้ที่เขารับเขาก็จะถามปัสสติอาวุโส อามะพันเตปัสสามิ อายติอาวุโสสังวรยาติสาธุสุถุพันเตสังวริสามิสาธุสุถุพันเตสังวริสามิทุสุถุพันเตสังวริสามิ อะหังพันเตสัมบหุลานิสักขิยาโยปาจิตยาโยหรือว่าปาจิตติยาโยตุติกะ ทุกตาโยหรือว่าทุพาสิตาโยถ้าบัตรหลายตัวเนี่ยอาปติโยอปโนตาปฏิเดเสมิ แล้วก็ผู้ที่เขารับอาบัติก็แสดงเหมือนเดิม ถ้าอาบัติมีวัตถุต่างๆกันก็ว่าดังนี้หมายถึงว่ามีหลายวัตถุต้องอาบัติหลายตัวหลายวัตถุด้วยนะ อะหังพันเตสัมบหุลานานาวัตถุกายโยทุลจยาโยนิสักขิยาโยปาจิตติยาโยปาจิตติยาโยทุกกตาโย ทุพาสิตาโยอาปันโนตาปฏิเดเสมิกปัสสติอาวุโสอามะพันเตปัสสามิอายติงอาวุโสสังวรยาสีสาธุตุถุพันเตสังวริสามิสามครั้ง ถ้าสำแดงกับผู้อ่อนกว่าก็ให้ว่าอาวุโส ถ้าสงสัยก็ให้ว่าดังนี้ สงสัยนี้ไม่ต้องแสดงอาบัตินะแสดงความสงสัยแทนอะหังพันเตเอกิสาทุลจยายะอาปัตติยาเวมติโกยดานิเบมติโกภวิสามิตดาตังอาปติงปฏิกริสามิ แปลว่าข้าพเจ้าสงสัยในอาบัติทุลใจตัวหนึ่งคราวใดไม่สงสัยคราวนั้นจักทำอาบัตินั้นอาบัตินั้นก็ให้เปลี่ยนชื่อใส่ที่บททุลใจถ้าเป็นอาบัติตัวอื่นถ้ามากตัวก็เป็นถูพจน์ ถ้ามากก็ว่าอย่างนี้อาหังพันเตสัมปาหุลาตุทุลจยาตุอาปติสุเวมติโกยดานิเบมติโกภวิสามิตดาตังอาปติงปฏิกริสามิ ภิกษุ สำแดงหรือรับสภาคาบัติเป็นทุกกฎ ถ้าแสดงอาบัติก็ดีหรือว่ารับอาบัติที่เป็นสภาคาบัติก็ต่างคนต้องอาบัติทุกกฎ ถ้าทำอุโบสถปรณาอยู่ ระลึกอาบัติได้ให้บอกดังนี้ อาหังพันเตเอกังทุลจยังอาปติงอาปันโนอุโต อุทธหิตวา ตังอาปติงปฏิกริสามิแปลว่าข้าพระเจ้าต้องอาบัติทุลใจตัวหนึ่งแล้วลุกจากที่นี้จักทำคืนอาบัตินั้น นะก็ไม่ต้องไปแสดงในท่ามกลางที่แสดงอุโบสถที่กระทำสวดปาฏิโมกข์อยู่ สวดปาฏิโมกข์เสร็จแล้วค่อยออกมาแสดงข้างนอกแต่ว่าต้องสะกิดบอกเพื่อนเอาไว้ ถ้าสงสัยให้ว่าดังนี้อาหังพันเตเอกิสาทุลจยายะอาปติยาเวมติโกยดานิเบมติโกภวิสามิตดาตังอาปติงปฏิกริสามิ ให้ประกอบชื่ออาบัติอื่นตามตัวเดียวหรือว่ามากตัว และวัตถุต่างๆเทิน เทศนานิธิตานี่ก็เป็นเรื่องการแสดงอาบัติแบบย่อๆว่าด้วยอุโบสถอุโบสถว่าโดยวันมี3คือวันที่14ค่ำที่15ค่ำหรือว่าวันที่สงฆ์แตกกันแล้วก็ประชุมกันได้เรียกว่าวันสามัคคีวันพร้อมเพรียง เมื่อว่าโดยอาการก็มี3คือสุตตุเทศอุโบสถ คือสวดปาฏิโมกข์ แบบพิสดารปาริสุทธิอุโบสถก็แสดงปาริสุทธิกัน3รูปหรือว่า2รูปและอธิษฐานอุโบสถก็อยู่รูปเดียวอธิษฐานเอา ว่าโดยผู้ทำอาการของผู้ทำ โดยอาการมี3อย่างสุตตุเทศปาริสุทธิแล้วก็อธิษฐานโดยผู้ทำมี3ก็คือสังฆอุโบสถ4รูปขึ้นไปนะคณะอุโบสถ2รูปหรือว่า3รูป ปุคละอุโบสถก็รูปเดียว แต่4องค์ขึ้นไปเป็นสงฆ์พึงตั้งยติและปาติโมกข์แต่3องค์ชื่อว่าคณะ ผู้ฉลาดพึงตั้งคณะยติอย่างนี้ว่าสุนันตุเมอายสมันตาอชุโปสโทปันนารโซถ้า14ค่ำก็เป็นจตุตโซ ยดายสมันตานังปะตะกัลลังมยังปาริสุทธิอุโปสทังกะเรยามะ นี่ก็เป็นคณะอุโบสถ แล้วผู้แก่พรรษาพึงทำผ้าห่มเฉวียงบ่า ข้างหนึ่งนั่งยองยกมือประนมแล้วบอกว่าปริสุทโธอาหังพันเตปริสุทโธติมังทาเรทะดังนี้3ที ข้าพเจ้าบริสุทธิ์แล้วขอท่านจงทรงจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว แล้วผู้หนุ่มพึงทำดังนั้น แล้วแลบอกดังก่อนแต่ให้กล่าวว่าพันเต ปริสุทโธอาหังอาวุโสปริสุทโธติมังทาเรหิ ถ้าสององค์ก็ไม่ต้องตั้งยติผู้แก่กว่าพึงทำดังก่อนบอกว่าปริสุทโธอาหังพันเตปริสุทโธติมังทาเรหิสามทีผู้หนุ่มก็ว่าปริสุทโธอาหังพันเตปริสุทโธติมังทาเรหิ ปริสุทโธอาหังพันเตปริสุทโธติมังทาเรทะ ถ้าอยู่องค์เดียวก็ถึงวันอุโบสถเข้าพึงนั่งคอยถ้าภิกษุอาคันตุกะไม่เห็นมาแล้วนั่งคอยอาคันตุกะมีมาไหมถ้าไม่มาก็พึงอธิษฐานว่า อัจฉุโปสโทปนารโสติอธิฐามิถ้า14ค่ำก็ว่าอัจฉุโปสโทจตุตโสติอธิฐามิ ในอุโบสถทั้งปวงต้องทำบุพกรมีการกวาดโรงอุโบสถเป็นต้นก่อนแล้วจึงทำ ถ้าบอกบริสุทธิ์ในสงฆ์ก็ให้ว่าปริสุทโธอะหัง พันเตปริสุทโธติมังสังโฆทาเรตุ ปริสุทโธอะหังพันเต ปริสุทโธติมังสังโฆทาเรตุสามครั้ง นี่ก็เป็นเรื่องของอุโบสถ จะว่าด้วยเข้าพรรษา เข้าพรรษามีสองคือปุริมิกาเข้าพรรษาทีแรกเข้าพรรษาต้น ในวันแรมค่ำ1เดือน8ปัจฉามิกาเข้าพรรษาที่หลังในวันแรมค่ำ1เดือน9อธิษฐานอยู่ในกุฏิแต่ผู้เดียวว่า อิมัสมิงวิหาเรอิมังเตมาสังวสังอุเปมิ3 ครั้ง หรือทำแต่อาลัยว่าเราจะอยู่ในที่นี้ก็ได้ คำอธิษฐานเข้าพรรษาพร้อมกันว่าดังนี้ อิมัสมิงอาวาเซอิมังเตมาสังวสังวสามิ3 ครั้ง พึงชำระเสนาสนะและตั้งน้ำฉันน้ำใช้และทำสามิจิกรรมก่อนจึงอธิษฐานเข้าพรรษา อันนี้ก็วัสสูปนายิกานิติตาเรื่องการเข้าพรรษา จะว่าด้วยปวารณาปวารณาก็มี9เหมือนอุโบสถแต่5 องค์ขึ้นไปชื่อว่าสงฆ์ผู้ฉลาดพึงตั้งสังฆยติว่าสุนาตุเมพันเตสังโฆ อัชฌะปวารณาปัณณรสียดิสังคสะปตะกัลลังสังโฆเตวาจิกังปวารยะ และผู้แก่พึงทำผ้าห่มเฉียงบ่าข้างหนึ่งนั่งยองยกมือประนมกล่าวว่าสังฆังอาวุโสปวาเรมิดิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวาวดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะปาสันโตปฏิกริสามิ ทุติยปิอาวุโส สังฆังปวาเรมิตติยปิอาวุโสสังฆังปวาเรมิดิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวาวดันตุมังอายสมโตอนุกัมปังอุปาดายะปาสันโตปฏิกริสามิ ผู้อ่อนก็พึงทำผ้าห่มเฉียงบ่าข้างหนึ่งแล้วก็นั่งยองประนมมือกล่าวเหมือนกันแปลกแต่ว่าเปลี่ยนเป็นพันเต ถ้า4 องค์3 องค์ชื่อว่าคณะ ผู้ฉลาดพึงตั้งคณะยติ ในปรณานี้ก็ตั้งว่าสุนันตุเมพันเตอายสมันโต หรือว่าอายสมันตา อัจฉปวรณาปัณณรสียดายสมันตานังปตะกัลลังมยังอัญญมัญญังปวารยามะ และผู้แก่พึงทำผ้าห่มเฉียงบ่าข้างหนึ่งนั่งยองยกมือประนมกล่าวว่า อาหังอาวุโสอายสมันเตปวาเรมิดิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวาวาดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกริสามิ ทุติยมปิตติยมปิก็เหมือนกันเป็นการปรณาให้ว่ากล่าวตักเตือนกันได้ด้วยความกระทำผิดด้วยเห็นได้ยินหรือว่าด้วยความสงสัยก็ดีอนุเคราะห์ใครมีกรุณาอนุเคราะห์ก็ช่วยว่ากล่าวตักเตือนกัน เป็นวิธีการที่ดีมาก ผู้หนุ่มก็พึงทำดังก่อนกล่าวเหมือนกันแปลกแต่ว่าให้เปลี่ยน อาวุโสเป็นภันเตเท่านั้น ถ้าอยู่สององค์ไม่ต้องตั้งยติผู้แก่พึงทำดังก่อนก็กล่าวว่าอะหังอาวุโสอายสมันตังปวาเรมิอิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวาวดันตุมังอายสมาอนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกริสามิดุติยัมปิตติยัมปิก็เหมือนกัน ผู้หนุ่มก็พึงทำดังนั้นกล่าวเหมือนกันแปลกแต่ว่าเปลี่ยนเป็นภันเตเท่านั้น ถ้าอยู่องค์เดียวถึงวันปรณาพึงคอยอาคันตุกะ ไม่เห็นมาพึงอธิษฐานว่าอัจฉเมปวารณาปัณณรสีติอธิฐามิ15ค่ำถ้า14ค่ำก็อัจฉเมปวารณาจตุตสีติอธิฐามิ พึงทำอุปกรณ์มีกวาดโรงปวารณาเป็นต้นก่อนแล้วจึงทำปวารณากรรมทั้งปวงนี่ก็เรื่องปวารณาจบ จะว่าด้วยสีมา อุโบสถปวารณาและสังฆกรรมอันเศษ อย่าพึงละหัตถบาทกันทำภายในสีมา สีมานั้นมีสองก็คือพัทธสีมาแดนที่สงฆ์ผูกกับอพัทธสีมาแดนสงฆ์ไม่ได้ผูก ในแดนบ้านแดนนิคมสงฆ์กำหนดที่อย่างใหญ่เพียง3 โยชน์อย่างเล็กจุภิกษุนั่งได้21รูป ได้ผูกนิมิตด้วยนิมิตสมมุติด้วยวิธีให้พ้นวิบัติ11อย่างพร้อมด้วยนิมิตสมบัติปริสสมบัติและกรรมวาจาสมบัติชื่อว่าพัทธสีมา อพัทธสีมานั้นก็มี3คือคามสีมาอย่างหนึ่งสัตตพันตระสีมาอย่างหนึ่งแล้วก็อุดกุกะเขปะสีมาอย่างหนึ่ง แดนบ้านและนิคมเท่าใดที่สงฆ์ไม่ผูกเป็นแดนสีมาภิกษุเข้าอาศัยอยู่แดนบ้านและนิคมนั้นชื่อว่าคามสีมาสามารถที่จะทำสังฆกรรมได้แต่ว่าภิกษุที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นในเขตบ้านนั้นต้องมารวมกันทั้งหมด ในป่าที่ไม่มีบ้านโดยรอบ7 อัพพันดรชื่อว่าสัตตพันตระสีมาอัพพันดรหนึ่งก็28 ศอก28 ศอก2 ศอกเป็น1 เมตร28 ศอกก็เท่ากับ14 เมตร7 อัพพันดรก็เลย98 เมตรโดยรอบก็196 เมตร สามารถที่จะเป็นสีมาได้ในป่าที่ไม่มีบ้าน ในแม่น้ำและชาติสระหมายถึงสระที่เกิดเองและทะเลในที่ชั่วสาดน้ำแห่งมัชฌิมบุรุษโดยรอบหนึ่งชื่อว่าอุดกุกะเขปะสีมา สีมาทั้งสามนี้มีสังวาสเสมอกันร่วมกันมีอุโบสถอันเดียวกันก็ไม่ต้องผูกอภัตสีมาสามารถทำอุโบสถสามารถทำสังฆกรรมได้เลย เทศนาที่ปะปัง อันนี้ไม่ใช่เทศนานี้ว่าด้วยเรื่องของสีมา เรื่องสีมาก็จบ นี่เป็นสัตตปะพะปุพพสิกขาเดี๋ยวสิกขาวรรณานี้จะแสดงที่หลังละเอียด สัตตปัพพปุพพสิกขานิธิตา ปุพพสิกขาอมะเรนะนามายังเมสมานิตาตะเถวะสัพพปานีนังกุศลาสาสมิชตุ จบสัตตปัพพปุพพสิกขาเท่านี้ อันนี้ก็เป็นการแต่งโดยย่อแต่ว่าปุพพสิกขาวรรณนานี้ท่านก็จะมาแสดงรายละเอียดเริ่มตั้งแต่การพรรณนาพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธคุณพระธรรมคุณแล้วก็พระสังฆคุณอย่างละเอียดพอสมควรซึ่งจะเอาไว้ต่อในวันต่อไปก็ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายมีศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยแล้วก็อบรมไตรสิกขาเพื่อที่จะกระทำการกำหนดรู้ทุกข์ละสมุทัยทำนิโรธให้แจ้งแล้วก็อบรมอริยมรรคให้บริบูรณ์ขอให้พ้นจากวัฏทุกข์ทุกท่านด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุ